สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ก.เกรียงไกรรถดำสวยๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จะมารีวิวรถคันนี้เลยเป็น FUSO หก เอ็ม หกสิบ นะคะ เป็นหัวแคปนะคะคันสีไทยค่ะ เป็นสีฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะคะแต่งไม่เยอะค่ะ เป็นราวไฟสามชั้นค่ะนะคะ เป็นไฟจริงสองนะคะ แล้วก็ ตัวด้านบนนะคะก็จะเป็นแบบนี้เฉยๆเนาะเดี๋ยวให้ดูค่ะ อันนี้นะคะกำลังจะออกไปที่หนองสองห้องนะคะ จังหวัด ขอนแก่นจ้า เลยจะประมาณนี้เนาะข้างหลังนะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นยอดฮิตเลยช่วงนี้นะคะขายดีมากๆ เป็นรุ่นฟูโซค่ะ ราคาเบาๆค่ะลูกค้าเริ่มต้นที่ เจ็ดแสน ค่ะหัวเดียวนะคะสำหรับหัวแคปก็จะเริ่มต้นที่นะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่น เป็นคันซีนอกนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นคันซีไทยค่ะนะคะ จะอยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ดแสน นิดๆนะคะ สามารถแวะมาชมได้เลยที่อู่นะคะ ยังมีให้เลือกชมอีกเยอะเลยค่ะนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นสีฟ้านะคะเอ้ยสีน้ำเงินแก้วนะคะ โทษทีค่ะอ่านะคะ เป็น แบบนี้เลยด้านหน้านะคะ ไม่ได้แต่งอะไรเยอะค่ะ เป็นกระจังหน้าเลดนะคะแก้มเลดค่ะ กันชนเลดนะคะ ฟิล์มเป็นฟิล์มประหลอดนะคะ ส่วนใบปัดน้ำฝนนะคะ ก็ใส่เป็นเลดให้ค่ะนะคะอ่ามาดูภายในของคันนี้กันค่ะนะคะ สำหรับภายในของคันนี้ค่ะ ดูได้เลยนะคะ เป็นเบาะแดงนะคะ แถบดำค่ะลูกค้า ด้านในทำความสะอาดสวยงามเหมือนเดิมค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะอ่านี่เลยค่ะ กรองนอกกรองในนะคะ พิเศษมากๆค่ะทางอู่นะคะเอ่อ แถมให้ทุกคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะคะ ส่วนพื้น วี ไอ พี ก็ไม่ได้ใส่นะคะ ราคาก็สามารถคุยกันได้ ลูกค้าไม่เอาอะไรตัดอะไรทิ้งนะคะ เราก็จะลดให้เพิ่มเติมเนาะนะคะอ่าลูกค้าสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ อ่าสำหรับยางนี่เลยนะคะ ทุกคันเลยนะคะ เราจะเปลี่ยนยางใหม่ให้ทุกเส้นนะคะ เป็นหกเส้นนะคะน็อตของตัวนี้นะคะหกน็อตค่ะนะคะ กระทะมีขอบค่ะ ทุกคันนะคะ ส่วนนะคะคันนี้จะเป็นนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นอู่ของพ่อเนาะเป็นอู่แสงสุขาเพนค่ะนะคะ เป็นรถของที่อู่แสงสุขาเพนค่ะอ่าแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ใหม่นะคะสองสองลูกเหมือนกันคันซีนะคะดูได้เลยนะคะ เงาทุกตัวแน่นอนค่ะนะคะแหนบนะคะแถมอาแหนบนะคะ เสริมให้ทุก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 คันนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ น้ำมันของเหลวน้ำมันอ่าอันนี้ ถ่ายให้หมดเลยนะคะ ก่อนส่งมอบ ตัวนี้เป็นท่อ S นะคะ อ่ะมาดูเต็มลำของคันนี้กันนะคะ อันนี้เป็นน้ำเงินแก้วนะคะ คันนี้นะคะช่วงกระบะสามเมตรหกสิบระแนงสามไม้ค่ะ ตัดด้วยลายนะคะ ลายเพชรบวกดอกไม้นะคะ เป็นสีแดงนะคะ ขาวนะคะ เข้ากับสีน้ำเงินเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยก่อนออกนะคะ จัดเก็บให้ก่อนส่งมอบนะคะ ให้อย่างสวยงามเลยนะคะ อ่ามาดูด้านหลังกันสำหรับคันนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไฟท้ายนะคะใส่ให้เรียบร้อยเป็นแบบเลดนะคะ ส่วนด้านท้ายใส่ทุกคันแน่นอนค่ะผ้าใบเต็มผืนเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ประมาณนี้เลยด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ อ่ามาดูฝั่งนี้กันค่ะฝั่งถังน้ำมันเนาะนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ สีน้ำเงินแก้วจะเป็นสีที่แบบยอดฮิตอ่ะฝั่งนี้ค่ะ มุมนี้กันนะคะ เป็นแบบนี้เลย ส่วนนะคะอ่า อ่ากันหมากันถังน้ำมันเนาะก็จะทำให้ใหม่นะคะ แบบของฟูโซ่ค่ะนะคะ เป็นพิเศษมากๆค่ะนะอ่าแวะมาชมได้เลยนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะกำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ แวะมาชมได้ที่อู่เลยค่ะนะคะ มีให้ชมอีกหลายรุ่นไอหลายหลายหลายคันเลยนะคะ อืม เลย ประมาณนี้นะคะ
ถูกต้องตามกฎหมายของกินแล้วเด้ ย้อนไปดีย้อนสอนได้นี่เริ่ม
ก็จะสวยงามมากๆเลยค่ะนะคะ อ่าสำหรับนะคะคลิปนี้นะคะขอตัว ลาไปก่อนนะคะ เจอกันเป็นคลิปหน้าค่ะ ขอให้ลูกค้านะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะนะคะ การงานรุ่งเรืองนะคะ การเงินมั่งคั่งค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ